โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่ สิบสี่ ครั้งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ที่ประชุมพร้อมแล้วนะครับ ขอเปิดการแจ้งที่ประชุมทราบนะครับ ก็เรียนว่าการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ จัดให้มีขึ้นทุกสัปดาห์นะครับ เป็นการประชุมเพื่อที่จะหาและติดตามสถานการณ์ตามเหตุการณ์และข้อมูลที่เป็น ปัจจุบัน เพื่อให้การ ปฏิบัติในพื้นที่นะครับ ได้สอดคล้องกับ การเชื่อมโยง กับฝ่ายบัญชาการให้บรรลุความสำเร็จตามที่จังหวัดได้มีมาตรการผ่อนปลนในระยะที่สาม ในช่วงสองสัปดาห์ต่อไปนี้นะครับ เราจะเป็นการประเมินและการเฝ้าระวัง อย่างเต็มที่นะครับ เพื่อใช้ข้อมูลใน ให้ส่วนกลางพิจารณา เพราะถ้าหาก ยอดผู้ติดเชื้อในจังหวัดร้อยเอ็ด และในภาพรวมประเทศยังคงเป็นศูนย์ ต่อไปนะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการหรืออาจจะมีการยกเลิกพรบพรกฉุกเฉิน ในเดือนกรกฎาคมต่อไปก็เป็นได้นะครับ จึง ได้นำเรียนให้ที่ประชุมได้รับทราบ แล้วก็ถือเป็นข้อปฏิบัติต่อไปนะครับ ไปในระเบียบวาระที่สองนะครับ เป็นเรื่องรับรองรายงานการ
ประเด็นสำคัญได้ดังนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่งที่ประชุมได้รับทราบสถานการณ์ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า เป็นข้อมูลการติดเชื้อทั่วโลก การติดเชื้อในประเทศไทย และการติดเชื้อในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมทั้งได้รับทราบข้อมูลการติดตามผู้เดินทาง พื้นที่เขตติดต่ออันตรายและข้อมูล ติดตามผู้เดินทางมาจากพื้นที่ระบาดต่อเนื่อง จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด และที่ทำการปกครองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ประเด็นที่สองที่ประชุมได้รับทราบผลการดำเนินงานตามมาตรการหลักทั้งเจ็ดด้านจากหน่วยงานประเด็นสำคัญของรายงานการประชุมครั้งที่แล้วก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ขอให้ที่ประชุมได้ตรวจสอบและโปรดพิจารณารับรองรายงานการประชุม
งานน้ำมา งานน้ำเนาะ
หากพบข้อผิดพลาดให้แก้ไขได้ที่ฝ่ายเลขานะครับ
อบจ เป็นกรรมการรวมเด้
ซึ่งฝ่ายเลขาก็ได้รายงาน
น้ำน้ำร้อยเอ็ดนะ
ได้แจ้งรายงานการประชุมผ่านทาง
ประชุมมือ บ้านบ่
ช่องทางกลุ่มไลน์
ที่
ร้อยเอ็ด สบคโควิดสิบเก้าแล้วครับจึงนำเรียนที่ประชุมเพื่อโปรด
ที่ไปเขียนข่าวอยู่เขาตั้ง อบจ
ประเทศอาเซียนก็จะมี
ทราบ
ประเทศไทยที่อัตราตายและอัตราการติดเชื้ออยู่ในระดับต่ำแล้วนะครับรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยณวันที่ เก้า มิถุนายน โดยกรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็ พบผู้ป่วยรายใหม่สองรายเป็น จาก state quarantine หรือสถานที่เฝ้า ระวังที่รัฐจัดให้นะครับทั้งสองรายส่วน การติดเชื้อในประเทศที่ ทีมระบาดวิทยาได้ติดตามไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศนะครับก็เป็นไปตามที่คาดคือผู้ป่วยรายใหม่เกิดจากผู้ป่วยนำเข้าจากต่างประเทศและการนำเข้านี้ก็เป็นการนำเข้าในลักษณะที่ควบคุมได้ก็คือมีการลงทะเบียนล่วงหน้าและก็มีการจัดสไลด์ถัดไปนะครับ รายนี้ก็จะแสดงจังหวัดที่ พบผู้ป่วยยืนยันซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดของเราก็อยู่ในกลุ่มที่ไม่มีรายงานผู้ป่วยในช่วง ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมานะครับก็เป็นกลุ่มที่ถือว่า ในระดับพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดของเราสามารถดำเนินการได้ดีมากและก็มีการเฝ้าระวังติดตามข้อมูลอย่างนี้ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เกิดจากความร่วมมือร่วมใจเพราะว่าที่เราพบปัญหาจริงๆในการควบคุมเนี่ยก็คือเรื่องของความร่วมมือของพี่น้องประชาชนส่วนสถานการณ์ในจังหวัดร้อยเอ็ดของเราก็มีผู้ป่วยที่ยืนยันสะสมเท่าเดิมนะครับคือสามรายและหายหมดแล้วนะครับโดยไม่มี รอรักษาในโรงพยาบาลแต่อย่างใดและที่น่าดีใจก็คือไม่มีผู้ป่วยเสียชีวิตนะครับโดยของเราที่พบรายสุดท้ายก็ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับก็เกิดจากการติดเชื้อนอกสถานที่นะครับ สไลด์ถัดไปนะครับไอ้ตรงนี้จะมีการทำความสะอาดได้อย่างไร ผู้ดูแลหรือผู้รับผิดชอบสถานที่ก็จะต้องมีมาตรการในการทำความสะอาด บริเวณที่สถานที่ราชการที่มีพี่น้องประชาชนมาจากหลากหลายหลากหลายแห่งนะครับ โรคโควิด สิบเก้า ไม่ได้ติดต่อเฉพาะทางเดินหายใจเป็นที่ทราบกันว่าอาจจะมาจากเรื่องของการสัมผัสด้วยเพราะฉะนั้นมาตรการการทำความสะอาดตัวนี้จึงมีความสำคัญและสุดท้ายก็คือเรื่องของทำอย่างไรไม่ให้อยู่กันอย่างแออัด สภาพ New Normal ที่เราอยากได้อาจจะไม่ใช่เรื่องของตลาดนัดที่เคยมีคนมารวมกันมากมายแต่แต่ถ้าเกิดจะต้องมีตลาดนัดเกิดขึ้นเราจะมีตลาดนัดที่ไม่แออัดเนี่ยได้อย่างไรอันนี้ก็เป็น ห้ามาตรการ หลักเพื่อชีวิตปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะครับ
และแนวทางแก้ไขปัญหาตามมาตรการที่คณะกรรมการศูนย์บัญชาการได้กำหนดซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดมาตรการนะครับเพื่อที่จะให้หน่วยงานได้รายงานต่อที่ประชุมในครั้งนี้นะครับมาตรการที่หนึ่งเป็นมาตรการในการป้องกันและควบคุมโรคนะครับซึ่งมีกิจกรรม
แล้วก็
หนึ่งจุดหนึ่ง กาดต้องไม่ตกและ หนึ่งจุดสอง การบันทึกข้อมูลในระบบไทย คิว เอ็ม นะครับซึ่งมีหน่วยงานที่จะต้องชี้แจงครับเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดครับครับ
สำหรับที่ทำการปกครองจังหวัดนะครับขออนุญาตนำเรียนข้อมูลต่อเนื่องจากมาตรการป้องกันและควบคุมโรคในข้อ หนึ่งจุดสอง และมาตรการบริหารจัดการในข้อ เจ็ดจุดสอง ไปในคราวเดียวกันนะครับเพราะเป็นข้อมูลที่ต่อเนื่องตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมเป็นต้นมา ก็จะแบ่งออกเป็น เจ็ด กลุ่มนะครับใหญ่ๆนะครับก็คือกลุ่มที่ลำดับที่ หนึ่ง ถึงที่ สี่ นั้นจะเป็นพี่น้องประชาชนคนไทยที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับรวมทั้งเกาหลีรวมทั้งประเทศเขตโรคติดต่ออันตรายแล้วก็ระบาด ยี่สิบเก้า ประเทศนะครับ ข้อมูลในกลุ่มที่ หนึ่ง ถึง สี่ นี้มีทั้งสิ้น หนึ่งพันสิบหก คนในฐานข้อมูลไทย พี เอ็ม นะครับ ซึ่งพ้นระยะกักตัวตาม มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งครับคือกลุ่มที่ ห้า ถึงกลุ่มที่ เจ็ด เป็นพี่น้องคนไทยที่ เดินทางภายในประเทศนะครับ แล้วก็เดินทางกลับมายังภูมิลำเนาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในกลุ่มนี้ในฐานข้อมูลไทย พี เอ็ม ก็จะมีทั้งสิ้น หกหมื่นเก้าพันสิบเจ็ด คน นะครับ ซึ่ง ข้อมูล หกหมื่นเก้าพันสิบเจ็ด คนนี้ยังอยู่ในระยะกักตัว สิบสี่ วัน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเฉพาะข้อมูลจากการบันทึกนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนเป็นต้นมานะครับ หลังจากที่สบคได้ผ่อนปรนในเรื่องของการเดินทางข้ามเขตจังหวัดแล้ว ทางจังหวัดเราก็มีนโยบายว่า เข้ามาก็ยกเลิกในการกักตัวนะครับ ซึ่งมีข้อมูลตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน เรายังเก็บข้อมูลอยู่นะครับ เพราะการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านชุมชนนั้นยังบันทึกอยู่ เพราะกระทรวงมหาดไทยยังไม่สั่งยกเลิกนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นข้อมูลขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายิ่งนานวันเข้าไปในกลุ่มของหลังวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ก็จะลดลงลงเรื่อยๆนะครับ จน จนพ้นระยะกักตัวทั้งหมด
นะครับ มาตรการต่างๆนะครับ ก็จะสังเกตได้นะครับว่าเริ่มนะครับเริ่มที่จะที่จะคลายตัวนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับ การดำเนินการนะครับตามข้อกำหนดตามประกาศของจังหวัดนะครับ ผ่านกลไกของสบคของอำเภอนะครับ ยังคงมีมาตรการที่เข้มข้นอยู่ อย่างของโพชัยนี่ก็มีการประชุมนะครับคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริหารท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการและก็กำนันทุกตำบลให้รับทราบโดยเฉพาะอย่างยิ่งรับทราบ ข้อกำหนดตามประกาศจังหวัดนะครับ เราได้เน้นย้ำนะครับ สิ่งที่จังหวัด ได้ออกเป็นข้อห้ามหรือข้อแนะนำข้อปฏิบัติ นะครับ ว่าสิ่งไหนทำได้ทำไม่ได้แม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันอาจจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามาตรการนะครับ ป้องกันและการควบคุมโรคโดยเฉพาะ การ์ดต้องไม่ตกเนี่ยนะครับ ทางอำเภอได้เน้นย้ำผ่านกลไกนะครับ ที่สำคัญก็คือกลไกของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่จะต้องใช้ของกระจายข่าว นะครับ ในการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ได้รับทราบและก็ตื่นตัวอยู่ตลอดนะครับ กระตุ้นเตือนตลอดนะครับ โดยเฉพาะมาตรการ การสวมหน้ากากอนามัยนะครับในกรณีที่ออกนอกบ้านนะครับไม่ว่าจะมาติดต่อ งานราชการนะครับที่มีพี่น้องประชาชนมาใช้เยอะบริการจังหวัดเองนะครับก็ได้ออกเป็นตัวชี้วัดตัวนี้ด้วยนะครับล่าสุดนะครับแล้วก็ให้รายงานมาด้วยอันนี้ขอขออนุญาตกราบเรียนนะครับไม่ใช่ว่าไม่ทำนะครับแต่ว่าบางอย่างแล้วมัน บางทีถึงขนาดถามว่ามีหนังสือสั่งจากจังหวัดไหมอย่างเงี้ยนะครับมันมันมันก็เป็นแนวปฏิบัติที่ อาจอาจจะเป็นปัญหานิดๆนะครับแต่ว่าการขับเคลื่อนเนี่ยอาจจะไม่เห็นผลเป็นรูปธรรมเท่าที่ควรนะครับ ก็ขออนุญาตได้กราบเรียนสถานการณ์ในระดับพื้นที่ให้ที่ประชุมได้รับทราบครับ
ท่านผู้การจังหวัดท่านเห็นใจท่านนายอำเภอเพราะว่าความสำเร็จของการทำงานมันอยู่ที่พื้นที่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าหาก ตัวแม่ทัพในระดับอำเภอเนี่ยไม่มีความเข้าใจและไปสร้างกระบวนงานในพื้นที่ได้ไม่ถูกต้องเนี่ยความสำเร็จมันไม่เกิดขึ้น
เออ
สิ่งที่ท่านผู้การจังหวัดเน้นย้ำในเรื่องของ พฤติการ พฤติกรรมที่จะต้องการไม่ตกซึ่งจะสื่ออยู่ทางอินโฟกราฟิกอยู่เกือบตลอดเลยนะ
เมื่อวานนี้ วันที่
ก็อยากจะฝากทางท่านนายอำเภอ จะต้องไปดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ฟื้นฟูเยียวยาก็ต้องทำแต่ว่า เรื่องของการควบคุมการป้องกัน ก็ต้องไม่ย่อหย่อนลงไป
ขอบคุณ
คือทุกอย่างมันคู่ขนานกันไปทั้งหมด
อันนี้คือมาตรการ
เพราะนั้นยังต้องอาศัยกลไกของพื้นที่ของท่านนะครับที่จะต้องเน้นย้ำลงไปอยู่เสมอ
นี่นะ
ทั้งทีมอสมทั้งทีมกรรมการหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้าน คือในทุกเวที
พอมาถึงเฟซ
ต้องเน้นย้ำในเรื่องเหล่านี้
มันน่าจะส่งให้มาได้
แล้วความสำเร็จต่อมาเนี่ยผมอยากจะให้ท่านนายอำเภอใช้กลไกเหมือนที่ท่านผู้การจังหวัดท่านได้วางก็คือ
สิบสามเดือน
ทุกสัปดาห์ต้องตาม
เครื่องแน่นอน
คือถ้าท่านประชุมท้องถิ่นแค่เดือนละครั้งเนี่ยมันไม่ทันการ แต่ถ้ามาเร่งรัดในทุกสัปดาห์เนี่ยท้องถิ่นคุณน่ะ ฟื้นฟูอะไรบ้างเพราะการบริหารข้อมูลมันเป็นประเด็นสำคัญที่ท่านปลัดจังหวัดท่านนำเรียน
ก็บอก
นะครับก็อยากจะฝากไอ้ตัวนี้
นะพยายามส่งแล้วมันไม่ไป
ลองไปดำเนินการให้มีความถี่ในการที่จะต้องติดตาม
บอกนะ จะส่ง รายได้
การทำงานในพื้นที่ให้เพิ่มมากขึ้น
สร้างการ สไลด์ให้ได้ต่อวัน
แล้วไอ้ตัวการรายงานผ่าน Google Form ที่ท่านปลัดจังหวัดรายงานผมผมอยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เขาคุมข้อมูล
ส่งข้อมูลรายละเอียด
ใช้วิธีการประสานในทางข้างไม่ต้องมาโชว์ให้ที่ประชุมเห็นว่าตอนนี้สีแดงตอนนี้สีเขียว มันควรจะเป็นสีเหลืองหมดแล้ว อย่างท่านนายอำเภอหลายท่านที่ไม่ได้มาอย่างเงี้ย มันควรจะมีการดำเนินการให้เรียบร้อยแล้ว
งานได้
แล้วการที่ไม่มาเนี่ยจะต้องชี้แจงไหม เพราะท่านนายอำเภอยังไม่สนใจเลยเนี่ยแล้วงานในพื้นที่มันก็โผล่มาเหมือนที่ท่านปลัดจังหวัดที่ได้นำเรียนไอ้ตัวนี้ผมว่า ถือถือว่ามันไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะเพราะนั้นต่อไปก็อยากจะเห็น ภาพที่มาโชว์ให้ท่านผู้การจังหวัดเห็นว่ามันเหลืองหมดแล้วไม่มีใครค้างคาแล้วเพราะนั้นต้องใช้วิธีการประสานในทางข้างต้องเตือนกันตลอดช่วยกันในการทำงานเพื่อให้งานมันบรรลุผล นะครับก็อยากจะให้เวทีนี้เป็นเวทีที่ทุกคนให้ความสำคัญเพราะมันเป็นศูนย์ที่สอดรับมาตั้งแต่ระดับรัฐบาลจนถึงพื้นที่ เพราะนั้นถ้าใครไม่มาเนี่ยน่าจะให้มีการชี้แจงว่า คุณไม่สนใจใช่ไหมคุณไม่อยากจะทำงานใช่ไหม อันนี้ก็อยากจะฝากเป็นประเด็นให้ตำรวจจังหวัดได้พิจารณาด้วยนะ
ผมขอให้ท่านปฏิบัติสื่อชัดๆว่า ไอ้ที่ความต้องการในลำดับที่หนึ่งเนี่ย ที่ท่านอธิบดีท่านสื่อมาเนี่ยเรื่องของถุงยังชีพนะ มันแตกต่างยังไงกับไอ้ถุงยังชีพที่จังหวัดจัดขึ้นนะครับ เพื่อจะได้สร้างความเข้าใจ ผมเห็นในหลายครั้งอย่างสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดยังไม่เข้าใจนะครับ เราจะเห็นว่าเราดูแลไปต้อง หมื่นเก้ารวมกันทั้งอบจห้าพัน รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่รวมแล้วประมาณสี่หมื่นเศษ แต่ปรากฏว่ามีความต้องการในพื้นที่อยู่ สองพัน กว่า มันแตกต่างกันยังไงนะครับ
ขออนุญาตครับการทำงานในพื้นที่ไอ้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ยากเลย เพราะเรามีข้อมูลคนกักตัว สิบสี่ วันเรามอบภารกิจไปหมดแล้วซึ่งท่านอำเภอจะต้องตามให้เสร็จภายในวันที่ สิบห้า ทีนี้คนที่ลงความประสงค์ว่าอยากจะได้ถุงยังชีพก็เป็นภารกิจของท้องถิ่น กรรมการในการช่วยเหลือของเขาเนี่ย คุณไปจัดการก็แจกยอดไป แล้วไปจัดการให้เสร็จไม่เกินสิ้นเดือนนี้ ถ้าทำไม่ได้ก็ ต้องมาถามท่านบุญสวงนะทำไมถึงทำไม่ได้เพราะระเบียบมันมีให้อยู่แล้ว เว้นแต่จะเงินไม่มีสักสลึงเท่านั้นแหละซึ่งเป็นไปไม่ได้ว่าจะไม่มีเงิน คือกลไกของการบริหารของท้องถิ่นเนี่ยผมว่า พอๆกับรัฐบาลเพราะท่านเป็นรัฐบาลเล็กๆสามารถบริหารจัดการได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณจะทำหรือเปล่า เพราะนั้นท่านนายอำเภอต้องใช้กลไกในฐานะผู้กำกับดูแลเนี่ยต้องกำกับลงไปให้ถึงว่าต้องทำให้สำเร็จตามภารกิจที่ต้องต้องทำตามอำนาจหน้าที่
นะครับเราก็เลยเยียวยาด้วยถุงยังชีพไป ทีนี้ทำไมต้องสองถุงก็เพราะอยู่ตั้งสิบสี่วันนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยเป็นการเยียวยาตามความต้องการของพี่น้องนะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ มันเลยเราก็เอา intersect กันส่วนไหนที่ทับซ้อน ส่วนที่นอกเหนือจากการทับซ้อน เราก็จะดำเนินการเยียวยาต่อไป นะครับ
สามารถที่จะทำงานน้อยลง แต่ว่า มันก็จะทำทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นจึงขอความอนุเคราะห์ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ทางที่ทำการปกครองจังหวัดได้ส่ง รายชื่อไปท่านทั้งสิบทั้งหน่วย